การ ตัดต้นไม้ถมทำถนนนะคะ ที่กว้างมากใหญ่มากเลยนะ แล้วก็เนี่ย ทางระบายน้ำคูระบายน้ำข้างๆก็ตันหมดนะคะ หน้าชดกรมชลประทานนั่นแหละตามต้นมานะ นี่คือสามชุกนะคะ สุพรรณบุรี ถนนหรูหราหมาเห่ามากนะคะ แต่ว่าสภาพแวดล้อมนะคะ ก็เนี่ยคอนเซปต์นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็วัดเยอะด้วยนะ แม่ มอมเมานะคะ ไปสุด ต้นไม้ริมทางกันอยู่นะเนี่ย ตัด เขารณรงค์ให้ปลูก ให้ดูแลมันตัดมันตัดนะ มันตัด มันตัดโกนเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ย คือนี่ไม่รู้ว่าแบบมันเนี้ยมันเล่นแร่แปรธาตุไง แล้วมันก็เนี่ยเอา คนมาลักลอบตัดต้นไม้ตรงไหนตัดได้มันตัด แล้วมันจะมีข้ออ้างในการตัดไง นู่นนี่นั่นอ่ะ มันจะเป็นข้ออ้างของมันเยอะแยะเลยอะค่ะ ที่มาใช้ตัดไม้นะคะ ภายในอุทยานแล้วก็เนี่ยตามรอบๆริมทางถนนด้วยเนี่ย ต้นไม้ที่พระราชาเราปลูกเลยค่ะ แต่พวกมันมาลักลอบตัดกันเนี่ยนะ ขยะอะไรอะโอ้โห ขยะที่ ใช้ไหว้วัดกันนี่นี่ของที่ใช้ไหว้วัดกันนี่ แต่ถ้ามันเป็นไม้เป็นขยะแบบนี้ค่ะ มันคือเกิดประโยชน์ต่อสิ่งไรคะ ไม่มีเลยนะ เป็นบาปทั้งหมดเนี่ย แล้วก็เป็น ไว้ทำกิจกรรมบันเทิงเนี่ย สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ที่บริจาคกันมานะ คิดใหม่ทำใหม่แล้วนี้ การปิดทางข้ามอะไรของมันก็ไม่รู้นะเนี่ย เนี่ยมันพบความผิดเพี้ยนนะคะ ของการทำงานนะ ด้านการ ดูแลสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมนะคะ ทางด้านน้ำป่าไม้นะคะ เยอะมากนะคะ แล้วก็ด้านการเกษตรด้วยนะ คือ งานที่เกี่ยวข้องกับระบบราชการทั้งหมดที่ยังประโยชน์ให้กับประเทศเนี้ยที่ คณะรัฐบาลจะไปทำให้เกิดปัญหา แล้วก็หาข้ออ้างดึงงบประมาณออกมาเนี่ยนะ มันผิดเพี้ยนทั้งหมดเลยค่ะ เรียบร้อย ทำด่านชั่งน้ำหนัก นะ มันดึงงบประมาณมาทำเนี่ย เจอเยอะมากเลยไอ้ด่านชั่งน้ำหนักของมันเนี่ย มันได้ใช้มั้งไหมเนี่ยอะ ไงหรือมันเป็นออโต้หรือเป็นไง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ก็ไม่เห็นมีรถอะไรไปใช้เนี่ยนะ เห็นหลายที่แล้วนะคะ ไม่เข้าใจระบบพวกมันเหมือนกัน ดูขยะดิ ถังขยะดิคะอืมอันเนี้ยท่อท่อท่อเนี่ยท่อท่อท่อระบายน้ำเนี่ยเนี่ย นะมันมันเนี่ยมันไม่ได้รับการใส่ใจลอกตันหมด แล้วจะสร้างถมทับนะคะ มันน้ำแล้งน้ำท่วมมันก็เนี่ยเกิดจากการทำแบบนี้ของนักการเมืองอะ ที่มันจะดึงงบประมาณมากินทำถนนอะไรใดๆกันอะ เนี่ย เนี่ยรู ระบายน้ำทางระบายน้ำตันหมด ถมทับทั้งหมด นะคะแต่ถนนใหญ่มากอะอืม สิ่งที่ยังประโยชน์จริงอะแต่เขาไม่ได้ผลประโยชน์ทับซ้อนเขาไม่ทำกันไง มันถมทำถนนจนคูคลองระบายน้ำเนี่ยอยู่เป็นอย่างเงี้ยสภาพนะคะและเป็นตลอดแนวถูกถมทับนะเพื่อขยายถนนมาแล้วก็เนี่ยไม่ได้รับการขุดลอกดูแลอะไรเลยนะคะ แล้วมันจะเอาตรงไหนไประบายน้ำอะ น้ำมันก็ท่วมไงก็ถูกแล้วไง เนี่ย น้ำมันจะท่วมมันจะเน่าก็เพราะสิ่งเหล่านี้ไงที่พวกนักการเมืองทำเนี่ยนะคะ เออเนี่ยไง พระราชากูขุดลอกคูคลองพวกมึงก็ทำถนนถมถมนะคะแล้วก็จะเอางบประมาณไปแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันแล่นและแปรธาตุกับอ่างเก็บน้ำแล้วก็เขื่อนบ้านเราด้วยนะไปตรวจสอบมันเลยพวกเนี่ยเนี่ย เลยนะคะว่าในสมัยไหนนะคะที่ มันมีการนะคะดึงความเจริญประเภทนี้นะคะก็คือเนี่ยค่ะ กรมทางหลวงนะคะสร้างถนนขยายถนนใหญ่นะคะโดยที่ได้รับอะไรร่วมมือกับอะไรอบตนะคะเออในพื้นที่นั้นๆนะคะแล้วก็อะไรนี่ไงมีไฟฟ้าเนี่ยมาถี่ๆสวยสวยงามเนี่ยนะที่บอกว่าอย่างความประโยชน์มาให้กับชุมชนเนี่ยนะคะอ่ามันร่วมกันทุจริตคอร์รัปชันนะคะแล้วเนี่ยนะคะมันมาถมถนนนะคะ สร้างนะคะบีบบีบทางระบายน้ำให้คับแคบนะคะเนี่ยมันเกินความจำเป็นเพราะว่าเนี้ยเป็นจังหวัดเออสุพรรณบุรีใช่ไหมคะไม่ได้มีไม่ได้มีเศรษฐกิจไม่ได้มีอะไรที่จะแบบจะต้องวิ่งนะคะโดยที่จะต้องทำถนนขนาดนี้แล้วไปขวางทางน้ำไหลคูคลองตรงกลางระหว่างกลางแล้วก็ตรงริมเนี่ยค่ะมันถูกถมทับ นะคะตันหมดในหลายๆพื้นที่เลยนะคะและในพื้นที่ที่ยังมีซากเศษซากให้ดูอยู่ซึ่งแบบจะมีคลิปนะคะต่อกันเนี่ยนะคะให้นะคะมันถูก แบบ ละเลยนะคะทำให้สร้างปัญหานะคะน้ำท่วมนะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่สร้างปัญหาสำคัญมากๆของน้ำท่วมที่เกิดจากพวก นักระบบนักการเมืองแล้วก็ข้าราชการชั่วเหล่านี้ค่ะที่ดึงงบประมาณมาแดกกันและเป็นงบประมาณของ ประเทศชาติเป็นภาษีของประชาชนมาทำเรื่องราวเหล่านี้ค่ะทำให้ นะคะเอกชนนะคะ นำโดยพระราชาพระราชินีนะคะราชวงศ์นะคะท่านแล้วก็บริษัทเอกชนแล้วก็เศรษฐีเอกชนต่างๆนะคะที่เขามีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือประชาชนจริงๆเนี่ยต้อง บริจาคนะคะด้วยพระราชทรัพย์ส่วนองค์แล้วก็เงินส่วนตัวนะคะของพวกเขานะคะเพื่อมาแก้ไขปัญหานะคะที่ พวก กบฏนะคะนักการเมืองข้าราชการชั่วเหล่านี้นะคะสร้างปัญหานะคะทิ้งไว้ให้กับประเทศชาติเราด้วยงบประมาณภาษีของประชาชนค่ะ มีการลักลอบตัดไม้นะคะต้นไม้ริมทางที่อนุรักษ์และได้รับปลูกเอาไว้เนี่ยนะคะด้วยนะคะก็มันเป็นช่วงของ กบฏครองเมืองเนี่ยค่ะมันก็จะเกิดในช่วงนั้นนะคะ เป็นทางเข้าบึงฉวากนะคะ ก็มีการเนี่ยค่ะสร้างถนนนะคะที่กว้างนะคะแล้วก็มีดึงไฟฟ้าเข้ามานะคะแต่ว่า นะคะ ทางระบายน้ำด้านข้างไม่ได้รับการใส่ใจดูแลค่ะ นี่ดูงานหยาบของมันนะ ตั้งขยะ ไว้ข้างหน้าบึงฉวากเลยนะ นี่สถานที่ท่องเที่ยวนะ แล้วก็ นะ คนที่ทำถนนก็กรมทางหลวงชนบทสพสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะ เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ได้ยินชื่อมานานแหละ แล้วขับรถวนไปดูเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สภาพแวดล้อมของที่นี่นะคะ มีบึงจระเข้อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ เป็นบึงฉวากเฉลิมพระเกียรตินะคะ เนี่ย การ ทำนาค่ะทำนา แถวนี้เป็นนาเกี่ยวข้าวนะคะ มีหลายพื้นที่ค่ะ ถูกครอบครองและทำโดยผิดกฎหมายโดยชาวต่างด้าวด้วยนะคะ ก่อนเครื่องมือการเกษตรที่เก่าๆนะคะ อันนะคะก็จะเป็น อู่ข้าวอู่น้ำเนาะ พื้นที่แถวนี้ก็จะเป็นปลูกข้าวค่ะ แล้วก็มีการใช้พื้นที่ตรงส่วนอุทยานนะคะ ในการจัดโซนค่ะ ให้เป็นร้านค้านะคะ แล้วก็ปลูกข้าวนะคะ เพื่อเลี้ยงดูอุ้มชูพวกมันนั่นแหละนะ แล้วก็น่าจะมีใช้พื้นที่อุทยานในการที่จะปลูกข้าวนะคะ ส่งไป ส่งออกไปที่ จีนลาวอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ โดยที่ใช้พื้นที่อุทยานแห่งชาติบึงฉวากนะคะ ตัดต้นไม้เผานะคะ พบความผิดเพี้ยนนะคะ แถว สุพรรณบุรีค่ะ เยอะมากนะคะ แถวบึงฉวากนะคะ เผานะคะ มีการเผา มีการบุกรุกพื้นที่อุทยานนะคะ มีการลักลอบจัดสัตว์ในอุทยานไปขายนะคะ มีการตัดต้นไม้นะคะ แล้วก็มีการ ถมปรับสภาพพื้นที่นะคะ เป็นร้านค้า เป็นรีสอร์ท เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะคะ แล้วก็ ดึงคนต่างด้าวค่ะเข้ามานะคะ เป็นคนจับจองพื้นที่อะค่ะ อยู่ในพื้นที่แทนนะคะ ในสถานที่ราชการด้วยนะ อืม นี่นะ ฝีมือกบฏ ก็ ถนนนะ ดูไฟนะ ถนนกับไฟนะคะ จะอลังการ แล้วก็มีวัดอยู่บนเขานะคะ มาติดพวกมัน เนี่ยก็ซุ้มวัด คือมันเยอะมากค่ะ วัดอะ ค่ะ เมื่อก่อนเคยคิดเหมือนกัน เอ๊ะ วัดมันเยอะแล้วมันอยู่ติดติดกันเนี่ย เอ๊ะ เราไม่เข้าใจ เอ๊ะ ทำไมพระท่านปฏิบัติด้วยกันไม่ได้นะ เราเป็นยังไงนะ แต่พอ เออ โตมาเนี่ยมา survey นะคะ แล้วก็เนี่ยทำภารกิจที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบหมายนะคะ เลยเข้าใจละเออ แม่งเป็นการตลาด มันอยู่ด้วยกัน เอามันเห็นผลประโยชน์อะ มันเห็นอ้าวมึงได้เยอะกูได้น้อยไม่ได้กูมาตั้งวัดใหม่อะกูได้เต็มเต็มไงนี่ไง มาให้คนสร้างนู่นนี่นั่นนะเนี่ยนะก็พื้นที่เนี่ยแหล่งน้ำระบายน้ำมันมันถูกปิดหมดนะ อบต.ส่วนหัวเขาอะไรสักอย่างนะคะก็ยังอยู่สุพรรณอยู่ค่ะ แต่เป็นเส้นทางที่ไปชัยนาทนะ ก็เห็น วัด สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสร้างนะสร้างที่เราสร้างขึ้นนะไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะที่ท่านอยู่หรอก เขาสร้างแบบวัดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรขึ้นมาบนภูเขานะแล้วก็รอบๆเขาก็จะ ถูกตัดป่าหมดรอยการตัดต้นไม้อีกแล้วนะคะแล้วก็ ทีเด็ดนะ มีโรงสีด้วยค่ะ <laughs> มีโรงสีของชุมชนด้วยนะคะ ก็มีการตัดถนนเข้ามาทางนี้นะคะซึ่งก็ เป็นวัดอะค่ะที่ถูกตั้งขึ้นนะคะ บ้านหัวเขานะคะ ให้ดูไงโรงสี โรงสีชุมชนนะคะเขาคีรีค่ะแต่ว่าชุมชนตรงนี้นะคะที่ค้นพบนะเป็น ต่างด้าวนะคะที่ถูกพาเข้ามาอยู่ตรงนี้ทำกินนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนไทย นะคะ แถวแถวบึงฉวากแล้วก็โดยรอบนะคะนี่น่าจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่มันจะปลูกเพื่อส่งออกจีนกันนะคะไม่รู้เป็นบ้านหรือว่า เป็นทางเข้าบ้านหรืออะไรใครเก่าเนี่ยที่มีไก่ตั้งเนี่ยนะ มันก็ถูกทำให้รกร้างว่างเปล่านะไปต่อแล้วก็สเต็ปพวกมันก็ต้องมีการตัดต้นไม้ค่ะนะคะแล้วก็ทิ้งขยะรกรุงรังนะคะ ทำสิ่งแวดล้อมทุกอย่างให้พังนะคะคือสเต็ปของพวกมันเลย